ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นนี้ครับถือเป็นประเด็นที่ร้อนๆกันเลยครับเมื่อเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาครับทางด้านกุนซืออย่างทางด้านวิดมันหรือกุนซือชาวออสเตรเลียครับแยกทางกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับแม้ที่จะถูกโยกนั่งประธานเทคนิคแต่ไม่ขอรับครับโดยต้องการกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดเลยครับโดยที่ทางด้านโอริโอ วิดมันกับกุนซือชาวออสเตรเลียครับแยกทางกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังถูกยกไปนั่งตำแหน่งประธานเทคนิคของทีมเลยครับโดยชินาเลดโค้ชวัย 54 ปีครับเพิ่งพาทีมเปิดบ้านชนะสมุทรปราการซิตี้ 1-0 ครับเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแต่ล่าสุดกลับมีการเปลี่ยนแปลงกับเจ้าตัวเกิดขึ้นครับหลังถูกสโมสรยกไปทำหน้าที่เป็นประธานเทคนิคครับทำให้ทางด้านโอริโอ วิดมันตัดสินใจไม่รับตำแหน่งงานนี้ครับโดยเหตุผลว่าต้องการกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดที่ประเทศออสเตรเลียเพราะไม่ได้กลับมา 2 ปีเลยครับตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมที่สิงคโปร์ให้กับทางด้านไลออนซิตี้เมื่อปี 2019 ต่อด้วย บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับและที่ขณะทั้งนี้ครับล่าสุดทางด้าน บีจี ก็เพิ่งประกาศแต่งตั้งทางด้านโค้ชโอ่งดุสิต เฉลิมแสนกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมครับโดยมีหน้าที่ควบคุมการฝึกซ้อมทั้งหมดเลยครับโดยสำหรับทางด้านโอริโอ วิดมันครับกลับมาคุมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นครั้งที่ 2 เมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมามีสถิติคุมทีมได้ 20 นัดรวมทุกรายการชนะ 14 เสมอ 2 และแพ้ไป 4 นัดหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญคือพาทีมคว้าผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รวมถึงคว้าแชมป์ทางด้านเดกินแชมเปี้ยนคัพเหนือทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป 1-0 เลยครับสำหรับทางด้านวิดมันถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทางด้านน่าตกใจเหลือเกินครับสำหรับทางด้านบ่ายโมงของวันนี้ครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับ Official เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านโค้ชโอ่งที่มีข่าวลือว่าจะไปคุมทีมนี้ทีมนั้นครับอาจจะไม่ไปคุมเลยครับเพราะทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดตั้งทางด้านโค้ชโอ่งเป็นผู้จัดการทีมและควบคุมการฝึกซ้อมของทีมทั้งหมดเลยครับโดยชื่อนัดเดอะแรบบิทครับสโมสรทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับประกาศแต่งตั้งโค้ชโอ่งดุสิต เฉลิมแสนเป็นผู้จัดการทีมโดยมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยครับและสำหรับโค้ชโอ่งดุสิต เฉลิมแสนครับสร้างผลงานให้กับทัพเดอะแรบบิทมากมายนับตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาล 2019 และทำผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมโดยการพา บีจี ครับคว้าแชมป์ไทยลีก 2 และเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกภายในปีเดียวจากนั้นก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 2020 ได้สำเร็จซึ่งถือเป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองไทยครั้งแรกของทางด้าน บีจี ครับและสร้างสถิติมากมายให้กับสโมสรจากนั้นครับเข้าประมาณเน็ตโค้ชของทางด้านการท่าเรือ FC ช่วงต้นซีซั่นของรีโวไทยลีก 2021 ก่อนจะกลับมาทำหน้าที่ในถิ่นลีโอสเตเดียมครับ นับตั้งแต่นัดที่ 13 เป็นต้นไปโดยจะเข้ามารับในตำแหน่งผู้จัดการทีมและควบคุมการฝึกซ้อมของทัพเดรบิทเป็นต้นไปเลยครับโดยที่นัดโปรแกรมนัดต่อไปของทัพเดรบิทจะลงสนามในศึกไฮรักรีโวทริก 2021 นัดตกค้างครับด้วยการบุกไปเยือนหนองบัวพิชญ FC ในวันพุธที่ 17 พฤศจิกายนครับเวลา 19 นาฬิกาตรงณสนามพิชญสเตเดียมเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับต้องยกเครดิตให้กับทีมงานฟุตบอลสยามรายวันกันหน่อยครับเมื่อได้รับการเปิดเผยจากคุณยุทธชัยผู้อำนวยการสโมสร พีที ประจวบ FC ทีมในศึกไทยลีก 2021 ที่อยู่ในฟอร์มที่น่ากังวลหลังแพ้รวด 6 นัดติดในทุกรายการแต่ไม่อันดับหล่นของไปอยู่อันดับที่ 14 มี 9 แต้มจาก 13 นัดซึ่งเป็นอันดับที่มีสิทธิ์ตกชั้นครับโดยที่นายคุณยุทธชัยครับผู้อำนวยการของสโมสร พีที ประจวบ FC ครับได้ออกมายอมรับครับว่าอย่างที่เคยบอกครับว่าลีกที่ 2 จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะมากนักฟุตบอลที่เราดีลมาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือทางด้านภูมินแก้วตาที่ยืมตัวมาจากเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้เราได้ยืมตัวปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองกองหน้าจาก บีจี ที่เคยมาอยู่กับเราเมื่อฤดูกาล 2018 ซึ่งทางด้าน บีจี ปทุมครับก็ไฟเขียวให้ทางเรายืมตัวมาใช้งานครับส่วนที่ขนาดนักเตะต่างชาติที่ได้เพิ่มก็คือทางด้านซุนนี่ซาอัดศูนย์หน้าทีมชาติเลบานอนที่เคยเล่นในกับทางด้านเทโลและทางด้านพัทยายูไนเต็ดที่จะเข้ามาในโควต้าเอเชียที่เรายังว่างอยู่รวมถึงทางด้านอามินนาซาลีกองกลางลูกครึ่งฟิลิปปินส์สวีเดนในโควต้าอาเซียนที่เคยเล่นในกับราชบุรีซึ่งเป็นนักเตะรายที่ 4 ของเราในลีกที่ 2 นี้แหละครับโดยที่นาทั้งนี้ครับคุณยุทธชัยครับผู้อำนวยการสโมสร พีที ประจวบ FC ครับยังเปิดเผยถึงทิศทางของเรื่องโค้ชครับว่าโค้ชต่างชาติตอนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับทีมกองเชียร์เองก็อยากที่จะให้เปลี่ยนแปลงของโค้ชเราเองก็อยากให้เขามาทำหน้าที่จบโดยเรื่องนี้ครับจะต้องรอดูว่าคุณฉลองผู้จัดการทีมจะสนุกกับบทบริหารว่าจะตัดสินใจอย่างไรเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับคุณศศิสิงห์โตทองครับผู้จัดการทีมของทางด้านชลบุรี FC ครับชื่นชมเหล่าดาวรุ่งของทีมครับที่ทำผลงานได้ดีและสอบผ่านทั้งหมดหลังเปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-0 ในศึกรีโวไทยลีก 2021 นัดที่ 13 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยฮะโดยที่ทางด้านฉลามชลครับมีปัญหาการจัดทัพในแนวรับเมื่อหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งทางด้านนพนนท์เบคขวาที่มีอาการบาดเจ็บและทางด้านเรนาโตคริตกองหลังที่ติดสัญญายืมตัวทำให้โค้ชสะสมเพาะประเสริฐกุนซือใหญ่ส่งดาวรุ่งลงทดแทนหลายๆครับทั้งทางด้านทรงชัยทองฉ่ำโมคิลีเหลมดีและทางด้านจักรพงศ์เด็กวัย 19 ปีที่เป็นตัวจริงในศึกไทยลีกครั้งแรกเลยฮะในขณะที่คุณศศิสิงห์โตทองครับก็ได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกเราสู้กันด้วยฟุตบอลบุรีรัมย์เป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่แล้วแต่ก็เราก็ต้องวางเทคนิคมาอย่างดีเพื่อที่จะมีแต้มในบ้านและทั้งนี้ครับผมว่าบุรีรัมย์ครับโชคร้ายมากกว่าเราที่เสียจุดโทษพอเสียเขาโหมบุกใส่เราเพื่อตามตีเสมอแต่ก็โดนเกมโต้กลับของเรากระทั่งเราปิดเกมได้ทำให้จบชนะไป2-0และทั้งนี้ครับทางด้านคุณศศิครับยังกล่าวถึงการส่งทางด้านจักรพงศ์เด็กวัย 19 ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ครั้งแรกครับว่ามีการพูดคุยกับน้องก่อนเกมครับเราต้องเสี่ยงให้น้องเล่นด้วยถ้าเกิดผ่านเกมนี้ก็ผ่านยาวครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็กลับมาแก้ใหม่แต่โดยรวมครับผมให้ผ่านครับเงินเดือนหลักหมื่นสู้กับเงินเดือนหลักล้านได้ก็ต้องให้ผ่านเลยครับและทั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลฉลามชลจากใจจริงๆครับที่เสียสละเวลาเสียเงินเข้ามาดูกันเต็มความจุ3คะแนนวันนี้ครับก็มอบให้กับทุกคนครับผมเชื่อว่ามันเป็นสัปดาห์ที่แฟนบอลมีความสุขเพราะเราตามหลังจ่าฝูงไม่กี่คะแนนและยังอยู่ในพื้นที่อันดับ 1-5 เลยครับและทั้งนี้ครับส่วนเกมหน้าครับก็หวังว่าแฟนบอลจะไปเชียร์เราที่โคราชกันเยอะๆครับกำลังใจจากแฟนบอลเป็นสิ่งที่เราต้องการเลยครับและทั้งนี้ครับเมื่อถูกถามว่าทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวหรือยังครับหลังปัจจุบันตามหลังอย่างทางด้านแบงคอกอยู่2คะแนนทางด้านคุณศศิครับจะก็ได้ออกมายอมรับครับว่ายังหรอกครับแต่บอกว่าลุ้นแชมป์เดี๋ยวคนหมั่นไส้หาว่าขี้โม้เอาเป็นว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกนัดมีแต้มในทุกๆนัดและพยายามไม่แพ้ใครเลยเลยครับและทั้งนี้ครับชลบุรี FC ครับมีคิวบุกไปเยือนทางด้านสวรรค์แคทในศึกลิเวอร์ลีกนัดที่ทางด้าน14วันที่20พฤศจิกายนนี้แหละฮะ มาที่ประเด็นปิดท้ายวันนี้กันหน่อยครับกุนซือปราสาทสายฟ้าครับชี้เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลมีวันที่ดีและไม่ดีหลังไร้ชัย3เกมติดจากที่ก่อนหน้านี้ครับชนะรวดมา7นัดติดต่อกันเลยครับโดยชี้หน้าทางด้านอเล็กซานเดร์กามากุนซือของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยินดีกับชลบุรี FC ครับที่เปิดบ้านชนะทีมไปได้2-0ในศึกลิเวอร์ลีกนัดที่13เมื่อวันที่13พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยฮะโดยที่นาทั้งนี้ครับปราสาทสายฟ้าเสีย2ประตูในช่วงครึ่งหลังทำให้ไม่ชนะใครในลีกเป็นนัดที่3ติดต่อกันหรือตั้งแต่เข้าสู่โปรแกรมเดือนพฤศจิกายนครับจากที่ก่อนหน้านี้ชนะรวดมา7เกมในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเลยฮะโดยที่นายอเล็กซานเดร์กามาหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับหลังเกมว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางชลบุรี FC ที่เป็นผู้ชนะในเกมนี้ก่อนที่เราจะมาเสีย2ประตูแรกทั้ง2ทีมต่างก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเพราะเราทั้ง2ทีมต่างที่จะทำผลงานสู้กันใหญ่ได้อย่างเป็นอย่างดีแต่พอเราเสียประตูครับทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นทำให้พื้นที่เปิดมากขึ้นจนมาเสียประตูที่2จากลูกโต้กลับของทางด้านชลบุรี FC ครับและตรงนี้ครับต้องยอมรับครับว่าเดือนที่แล้วในเดือนตุลาถือเป็นเดือนที่เราทำผลงานได้เป็นอย่างดีแต่มาเดือนนี้ทีมงานของเราไม่ดีนักครับมีหลายอย่างที่เราต้องกลับไปแก้ไขเราต้องทำงานให้หนักมากขึ้นเพื่อกลับมาชนะให้ได้โดยเร็วต่อจากนี้ไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมต่อไปของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมีคิวเปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์ลีก 2021 วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ